หลังจากที่พวกตัวโกงนะครับผม พวกมันนั้นก็ได้มาคุยกับพระเอก และจากนั้นพวกมันเนี่ยก็ได้กลับไป และพวกมันนั้นก็ได้พูดไปต่อว่า พวกเราเนี่ยก็คิดไม่ถึงจริงๆเลยนะ ว่าการที่พวกเราจะทำการไปเชิญชวน ให้ไอ้เจ้าซูชิงหยุนคนนั้นมาเข้าร่วมกับสำนักที่สุดแสนจะโด่งดัง อย่างเช่นสำนักของพวกเรา แต่ไอ้เจ้าหมอนั่นเนี่ยมันนั้นก็กลับทำการปฏิเสธพวกเราทิ้งซะอย่างนั้นราวกับว่ามันเนี่ยก็ดันมารู้ถึงแผนการของพวกเราซะอย่างนั้นแหละ แต่ก็เอาเถอะเอาเถอะเพราะยังไงซะแผนการในการที่พวกเราทุกคนนั้นก็จะไปได้ครอบครองตัวของแม่นางหลิวเซียงมาครอบครอง มันนั้นก็เป็นแผนการที่อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอยู่ดี และแผนการในครั้งนี้ข้านั้นก็คงจะต้องทำการขอฝากรบกวนให้กับเจ้า ให้ช่วยไปจัดการให้มันสำเร็จด้วยล่ะ และถ้าหากว่าแผนการในครั้งนี้ของพวกเรานั้น มันก็เกิดสำเร็จขึ้นมาแล้วล่ะก็ข้าเนี่ยก็รับรองได้เลยนะว่าไอ้เจ้าซูเชียงหยุนนั้น มันนั้นก็จะต้องพบเจอกับชีวิตความเป็นอยู่ของมันที่แย่ซะยิ่งกว่า การที่มันนั้นก็จะได้ตายไปจากโลกใบนี้ซะอีกนะ และจากนั้นมันก็ไม่ใช่แค่เจ้ากับข้าเพียงเท่านั้นที่ต้องการที่จะกำจัดไอ้เจ้าซูชิงหยุนออกไปให้พ้นทาง และทันใดนั้นเองนะครับซือมาเฟยฟานเขาเนี่ยนะครับผมก็จึงได้บอกกับหลานของจักรพรรดิไม้ไปต่ออีกว่า ฝีมือของเจ้าเองนั้นก็มีดีเป็นอย่างมาก และมันก็ไม่ธรรมดาแบบสุดๆ และทีหลังเนี่ยเจ้าก็อย่าพูดจาเลวไหลอีก และจงอย่าได้ดูถูกความสามารถของตนเองเป็นอันขาดเลยล่ะ และข้าก็จะบอกอะไรให้กับเจ้าด้วย ว่าถ้าหากไอ้เจ้าซูเชียงหยุนผู้นั้น มันก็เกิดได้หลงกลของเราง่ายๆ และก็ได้มาเข้าร่วมกับสำนักของพวกเรา และนั่นต่างหากล่ะ มันก็จะเป็นการที่ข้านั้นจะต้องแปลกใจหนักมากยิ่งขึ้นไปกว่านี้ และวันนี้พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อทดสอบไอ้เจ้าหมอนั่น และข้านั้นก็คิดว่าพวกเรานั้นก็ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าไอ้เจ้าซูชิงหยุน มันนั้นก็ฉลาดมากเพียงใด และพวกเรานั้นก็จะประมาทในตัวมันไม่ได้เป็นอันขาดเลย และจากนั้นหลานจักรพรรดิไม้ เขานะครับจึงได้พูดต่ออีกว่า ตอนนี้ไอ้เจ้าหมอนั่นก็ได้ทำการพัฒนาฝีมือของมันได้อย่างก้าวกระโดด จนอาจที่จะแข็งแกร่งเกินกว่า พวกเราได้ในเร็ววันอีกด้วย และทักษะความแข็งแกร่งของมันนั้น ก็เริ่มที่จะโดดเด่นกว่าคนธรรมดาถึงหลายเท่าตัวเลยทีเดียวเชียว และถ้าหากว่าพวกเราไม่ระวังแล้วล่ะก็ มันนั้นก็อาจจะเป็นพวกเราซะเองที่ถูกไอ้เจ้าหมอนั่นเล่นงานเลยก็ว่าได้นะ และจากนั้นนะครับฉากต่อมาพระเอกเนี่ยเขาก็ได้กลับมาพบกับหลิวเซียงอีกครั้งนั่นเอง และหลิวเซียงนั้นจึงได้รีบวิ่งเข้ามาหาพระเอกของเรานะครับ โดยความที่นางก็ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าทั้งสองคนนี้นั้นก็ไม่ได้เจอหน้ากันเป็นเวลานานมากๆนั่นเอง เนื่องจากว่าพระเอกของเรานะครับ เขานั้นก็กำลังยุ่งอยู่กับการ ฝึกวิชาดาบสายลมขั้นสุดยอด และก็การที่จะไปเจรจากับราชินีปีศาจแมลงนั่นเอง และจากนั้นหลิวเซียงนางก็จึงได้รีบเข้ามากอดกับพระเอกไปหนึ่งที พร้อมกับได้บอกไปอีกว่าท่านพี่ซูชิงหยุนท่านเนี่ยก็ปลอดภัยดีใช่หรือไม่ และท่านนั้นก็ได้ไปมีเรื่องกับพวกห้าอัจฉริยะจากห้าสำนักใหญ่อีกด้วย และไอ้เจ้าพวกนั้นมันก็ได้ทำอะไรกับท่านพี่บ้างหรือเปล่าล่ะ และได้โปรดจงยกโทษให้ข้าผู้นี้ด้วยนะ เพราะว่าข้านั้นก็เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดที่ทำให้ท่านพี่นั้นก็ต้องมาเจอกับเรื่องราวที่เลวร้ายและวุ่นวายมากมายขนาดนี้ ซึ่งพระเอกเขาจึงได้ทำการจุบหลิวเซียงไปอีกหนึ่งที พร้อมกับได้บอกไปอีกว่าจงอย่าได้กังวลเลยนะหลิวเซียง และเจ้าเองก็จงอย่าลืมซะละว่าข้าผู้นี้นั้นเป็นใครข้าน่ะเป็นถึงซูชิงหยุน และข้าจะไม่มีวันพลาดท่าให้กับพวกมันแบบง่ายๆเป็นอันขาด และจากนี้ไปสิ่งที่มันนั้นสำคัญมากที่สุด มันนั้นก็คือการที่พวกเราสองคนนั้นก็จะต้องรีบนึกถึงการศึกการประลองในครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ ซึ่งแม่นางหลิวเซียงนางก็ได้บอกไปนะครับว่าอัจฉริยะทั้ง5คนนั้น พวกเขาทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่ได้ฝึกเคล็ดวิชากับพวกมหาจักรพรรดิตั้งแต่สมัยที่พวกเขานั้นยังเด็ก และก็มีอายุได้เพียงแค่5ขวบก็เท่านั้น แถมเคล็ดวิชาของพวกเขาทั้งหลายเนี่ยก็เป็นวิชาที่อย่างลึกเป็นอย่างมาก และเป็นการยากที่จะเข้าใจ โดยเฉพาะชายที่ชื่อตงฟางซิวยังไงล่ะ หรือเขานั้นก็คือหลานของจักรพรรดิไม้ และข้าเนี่ยก็ได้ข่าวมาอีกนะว่า เขานั้นก็ได้มีทักษะทางด้านวิชาดาบที่แข็งแกร่งและยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก และต่อให้เป็นข้าผู้นี้ข้าเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าข้านั้นก็จะสามารถเอาชนะเขาได้หรือไม่ และมันนั้นก็คงจะเป็นการยากเป็นอย่างมากอีกด้วยละ และศึกการประลองในครั้งนี้ ถ้าหากว่าพวกเรานั้นก็ได้พ่ายแพ้ให้กับเขา และก็ได้พ่ายแพ้ให้กับ1ใน5คนนั้นแล้วล่ะก็ข้านั้นก็เกรงว่าเมื่อพวกเขาได้เป็นผู้ชนะ และยามนั้นได้มาถึง และพวกเราเนี่ยก็คงที่จะไม่มีที่ยืน ที่ในสำนักจิวเซียว แห่งนี้อีกต่อไปอย่างแน่นอน ซึ่งพระเอกนั้นจึงได้บอกไปนะครับว่า พวกเราเนี่ยก็จะไม่แพ้ให้กับไอ้เจ้าพวกนั้นเป็นอันขาด และเจ้าก็จงอย่าลืมไป ว่าพวกเรานั้นก็ยังมีกองกำลังคนสำคัญอยู่อีกคน ซึ่งนั่นก็คือกู่เหมิงยังไงล่ะ และในอีก3วันข้างหน้า ไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยก็จะต้องมาต่อสู้กับพลังของกู่เหมิง ซึ่งเขานั้นก็ได้มีระดับพลังอยู่ในขั้นจักรพรรดิอีกด้วย แต่แม่นางหลิวเซียงนะครับก็บอกว่าแต่ทว่าการแข่งขันในครั้งนี้นั้นนะ มันก็ไม่ใช่การดวลกันแบบ1ต่อ1สักหน่อย และถ้าหากว่าเป็นการดวลแบบ1ต่อ1เนี่ยข้าเองก็ไม่กังวล และก็มั่นใจด้วยว่า กูเหมิงของพวกเรานั้นก็จะต้องสามารถเอาชนะพวกมันได้อย่างแน่นอน แต่ทว่าการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงนี้นั้นข้าเนี่ยก็ได้คิดเอาไว้เลยนะว่าอัจฉริยะทั้ง5คนนั้น พวกเขาทั้งหลายก็จะต้องทำการร่วมมือกันเป็นอย่างแน่แท้ เพื่อที่จะบดขยี้กูเหมิงของพวกเราให้พ่ายแพ้ไปเป็นคนแรกอย่างแน่นอน และมันก็จึงทำให้กูเหมิงนั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะชนะพวกมันได้เลยแม้แต่นิดเดียว และพระเอกนั้นก็จึงได้เข้ามากอดกับหลิวเซียงนั่นเอง และพระเอกนะครับก็ได้บอกไปว่าจงอย่าห่วงไปเลย และพวกเราก็จะต้องหาทางและจะผ่านมันไปให้ได้ด้วยกัน และตัวของเจ้าน่ะเชื่อใจข้าหรือเปล่าล่ะ ซึ่งหลิวเซียงนะครับนางจึงได้บอกไปเลยว่านั่นมันก็แน่นอนอยู่แล้วข้าเชื่อใจในตัวท่านพี่เสมอมา และหลิวเซียงนางจึงได้ทำการจุ๊บพระเอกกลับไปอีกหนึ่งที พร้อมกับได้บอกกับพระเอกไปอีกว่า แล้วข้าจะรอท่านพี่นะ ซึ่งมันนะครับก็ทำให้พระเอกของเรานั้นก็ถึงกับเขินเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และจากนั้นฉากต่อมาฉากก็จะทำการตัดมาที่สนามการฝึกซ้อมแห่งหนึ่งนั่นเอง ซึ่งกูเหมิงลูกศิษย์ของพระเอก เขานั้นก็กำลังทำการฝึกวิชาดาบอยู่อย่างเท่นั่นเอง และกูเหมิงก็ได้ซัดพลังดาบขั้นสุดยอด โจมตีไปอีกหนึ่งทีนะครับ และทันใดนั่นเอง เขาก็เลยได้รีบเข้ามากล่าวทักทายกับพระเอกของเรา ซึ่งพระเอกเขาก็เลยได้บอกไปเลยว่า นี่มันก็เป็นเวลา 6 เดือนมาแล้วนะ และมันก็ดูเหมือนกับว่าเจ้านั้นก็จะมีระดับพลังที่เพิ่มมากขึ้น อย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียว และทุกๆการโจมตี และทุกๆกระบวนท่าที่เจ้านั้นได้ปล่อยออกมาเมื่อตะกี้ข้าเนี่ยก็สัมผัสได้ในทันทีเลยนะว่า มันนั้นก็เป็นพลังที่สุดยอดเป็นอย่างมากเลยละ และจากนั้นการฝึกฝนวิชาดาบพานภาของเจ้า ตอนนี้มันเนี่ยก็ไปถึงไหนกันแล้วอย่างนั้นหรือซึ่งกูเหมิงเขานะครับผมก็จึงได้บอกไปเลยว่าก็ตามที่ท่านนั้นได้สั่งข้าเอาไว้เนี่ยว่าให้ข้านั้นก็ได้ทำการฝึกฟันดาบเป็นจำนวนทั้งหมดถึงวันละ100,000 ครั้งด้วยกัน และข้าเนี่ยก็เลยทำตามคำสั่งของท่านแบบพอดีเป๊ะๆเลยยังไงล่ะ เพราะว่าข้านั้นก็ไม่กล้าที่จะขัดคำสั่งของท่านเลยแม้แต่น้อย เพราะข้าเองเนี่ยก็รู้ว่าคำแนะนำของท่านนั้นมันก็มักที่จะส่งผลดีและก็มีประโยชน์ต่อตัวข้าอยู่เสมอเลยล่ะ ซึ่งพระเอกเขาจึงได้บอกไปนะครับว่าการประลองนั้นมันก็ใกล้ที่จะมาถึงแล้วในอีก3วันข้างหน้านี้ และกูเหมิงเจ้าเนี่ยก็ได้ทำการเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยังล่ะ และจากนี้ไปข้าเนี่ยก็อยากให้เจ้านั้นได้มุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนวิชาความเร็วด้วยล่ะ และก็จงไม่ต้องกังวลว่ามันนั้นก็จะเป็นการกระชั้นชิดมากเกินไป เพราะว่าข้าเนี่ยก็ได้จัดเตรียมวิธีเอาไว้ให้กับเจ้าแล้วยังไงล่ะ และเจ้าก็จงไปพบกับข้าที่ริมทะเลสาบด้านนอกตัวเมืองด้วยล่ะ และข้าเนี่ยก็จะทำการแสดงให้เจ้าเห็นเองว่าวิชาดาบพานภาที่แท้จริงนะเขานั้นใช้กันยังไง และข้าก็จะโชว์ให้เจ้าดูเพียงแค่ครั้งเดียวอีกด้วยและพระเอกนั้นก็ได้ยิ้มให้กูเหมืองไปนะครับผมและก็ได้คิดในใจไปอีกว่าข้าน่าจะไม่มีวันปล่อยให้พวกตัวโกงนั้นได้ทำการคิดแผนการสกปรกมาทำร้ายข้าอยู่ฝ่ายเดียวอย่างแน่นอนและข้าเนี่ยก็จะไม่มีวันนอนนิ่งดูได้ด้วยและจากนี้ไปมันนั้นก็คงจะเป็นทีของพวกเราบ้างแล้วละที่จะต้องเอาคืนพวกมันบ้างแล้วและฉากต่อมานะครับฉากก็จะทำการตัดมาที่1ใน5อัจฉริยะที่เป็นเพื่อนกับหลานของจักรพรรดิไม้นั่นเองและเขานั้นก็เป็นหนึ่งในพวกตัวโกงอีกด้วยและเขาก็เพิ่งจะได้รับข่าวสารมาอีกว่าในตอนนี้นะครับพระเอกนั้นก็ได้ออกเดินทางไปที่ด้านนอกของเมืองนี้แล้วแถมพระเอกเนี่ยก็ยังไปที่นั่นตัวคนเดียวอีกด้วยซึ่งเมื่อไอตัวโกงผู้นี้เนี่ยนะครับมันได้ข่าวมาดังนั้นมันเนี่ยก็ถึงกับยิ้มออกมาเลยทีเดียวและมันก็ได้คิดในใจไปต่ออีกว่านี่มันก็คงจะถึงเวลาแล้วสินะที่ข้านั้นจะได้ทำการบดขยี้ไอ้เจ้าซูชิงหยุนให้มันได้ตายลงสักทีหนึ่งและมันนะครับก็ได้ถามกับลูกน้องของมันไปต่ออีกว่าแล้วเจ้าน่ะแน่ใจนะว่าไอ้เจ้าซูชิงหยุนคนนั้นมันก็ได้ออกเดินทางไปเพียงคนเดียวด้วยซึ่งลูกน้องเขาจึงได้ตอบว่าแน่ใจเพราะว่าสายลับของพวกมันนั้นที่ได้ทำการแฝงตัวอยู่ณสำนักจิวเซียวแห่งนี้มันนั้นก็ได้แอบตามพระเอกของเราไปด้วยแบบตลอดทางนั่นเองและมันก็เป็นการชัดเจนเลยว่าพระเอกก็ได้เดินทางไปที่นั่นแบบไม่ได้ไปกับใครแน่นอนและตัวโกงมันจึงได้รีบออกคำสั่งกับลูกน้องของมันไปเลยนะครับว่าเจ้านั้นก็จงรีบกระจายข่าวในครั้งนี้ไปให้กับเหล่าจักรพรรดิทั้งหลายด้วยล่ะเพื่อให้พวกเขาก็ได้ทำการลอบโจมตีไอ้เจ้าซูชิงหยุนผู้นั้นได้เลยและเจ้าก็จงจำเอาไว้ด้วยล่ะว่าจงอย่าทิ้งร่องรอยเอาไว้เป็นอันขาดเลยนะไม่อย่างนั้นพวกเราเนี่ยก็อาจจะซวยกันหมดได้แน่และก็อาจที่จะถูกขับไล่ออกมาจากสำนักแห่งนี้แต่ถ้าว่าไอ้ตัวโกงนะครับมันนั้นก็ได้ทำการกำชับกับลูกน้องของมันไปอีกว่าไม่เป็นไรหรอกถึงแม้ว่ามันนั้นก็จะมีคนที่ได้ทำงานผิดพลาดขึ้นมาและถ้าหากว่าเขานั้นก็เกิดถูกจับได้และข้าผู้นี้เนี่ยก็จะเป็นคนทำการฆ่ามันทิ้งอยู่ดีนั่นแหละเพื่อที่จะได้ไม่มีใครนั้นสามารถที่จะสืบหามาถึงตัวของข้าได้ยังไงล่ะซึ่งมันเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ชั่วช้าเป็นอย่างมากเพราะว่ามันนั้นก็มีความกล้ามากเพียงพอที่จะทำการสังหารพวกเดียวกับมันนั่นเองและจากนั้นมันก็ได้บอกกับลูกน้องไปอีกว่าและเจ้าเองเนี่ยก็จงไปตามสะกดรอยไอ้เจ้าซูชิงหยุนเอาไว้แบบทุกฝีก้าวด้วยล่ะและเจ้าก็จงปล่อยให้มันต่อสู้กับพวกจักรพรรดิที่ข้าได้ส่งไปก่อนและจงอย่าทำอะไรให้มันสะดุดตาด้วยล่ะและถ้าเกิดว่าใครทำพลาดขึ้นมาเจ้าเนี่ยก็ช่วยข้าสังหารมันทิ้งด้วยก็ได้นะและเมื่อลูกน้องของมันได้เดินจากไป และไอตัวโกงเนี่ยนะครับผมมันก็ได้คิดในใจไปต่ออีกว่าถ้าปัญหาเล็กน้อยเจ้าเนี่ยก็ยังจัดการแทนข้าไม่ได้และข้าก็จะทำการฆ่าเจ้าไปด้วยเลยก็แล้วกันและฉากต่อมาในขณะที่พระเอกนั้นเขานะครับก็ได้เดินทางมาถึงที่สถานที่ริมทะเลสาบที่อยู่ด้านนอกเมืองตามที่พระเอกนั้นก็ได้ทำการนัดหมายกับกูเหมิงเอาไว้นั่นเองและทันใดนั้นเนี่ยนะครับโดยความที่พระเอกนั้นเขานั้นก็เคยเป็นราชาจักรพรรดิมาก่อนนั่นเองและมันก็จึงทำให้พระเอกนั้นก็ได้มีประสาทสัมผัสที่เฉียบแหลมและรวดเร็วเป็นอย่างมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปถึงหลายเท่าและพระเอกนั้นก็สามารถรับรู้ได้เลยว่ามันเนี่ยก็ได้มีใครบางคนที่ได้ดักซุ่มโจมตีอยู่ในป่าแห่งนี้นั่นเองและทันใดนั้นนะครับในที่สุดพวกมันก็ได้โผล่หัวกันออกมาซึ่งพระเอกเขาก็เลยได้บอกกับพวกมันไปว่าพวกเจ้าเนี่ยก็มาเร็วกว่าที่ข้าคิดเอาไว้อีกนั่นเนี่ยแต่ที่พวกเจ้าก็ได้รีบมากันเนี่ยมันก็เป็นการดีมากแล้วล่ะเพราะว่ามันนั้นก็ได้เวลาพอดีเลยล่ะและพระเอกนั้นเขาก็ได้คิดในใจไปต่อว่าทุกคนที่ได้ถูกส่งมานั้นพวกเขาก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้อาวุโสที่ก็มีระดับพลังที่อยู่ในขั้นจักรพรรดิเลยอย่างนั้นหรอแต่พวกเขาเนี่ยก็กลับถูกส่งมายังที่นี่เพื่อเล่นงานข้าผู้นี้ที่มีระดับพลังแค่ขั้นยินหยางถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นการชัดเจนอยู่แล้วว่าคนที่ได้ทำการส่งไอ้เจ้าพวกนี้มานั้นเขานั้นก็น่าจะต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเป็นอย่างแน่แท้แต่ทว่าข้าเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะที่เจ้านายของพวกเจ้านั้นก็ได้ยกย่องข้าผู้นี้มากถึงขนาดนั้นและพวกตัวโกงนะครับพวกมันก็เลยได้บอกไปอีกว่าซูชิงหยุนเจ้านั้นรีบหุบปากไปซะมันนั้นก็น่าจะดีกว่านะเพราะว่าวันนี้มันก็เป็นวันตายของเจ้ายังไงล่ะซึ่งพระเอกของเรานะครับผมเขานั้นจึงได้ทำการเรียกใช้งานดาบวิญญาณราชันออกมาอีกครั้งนั่นเองหลังจากที่พระเอกนั้นก็ไม่ได้ใช้มันมาเป็นเวลาแสนนานนั่นเองซึ่งพลังของพระเอกมันนั้นก็ทำให้กูเหมิงที่เขานั้นก็ได้เดินเล่นอยู่ในป่านั้นก็ถึงกับต้องอึ้งเลยทีเดียวและกูเหมิงเนี่ยเขาก็จึงได้รีบใช้วิชาวับเข้ามาดูว่าพลังอันมหาศาลเช่นนี้มันเนี่ยก็เป็นพลังของใครอย่างนั้นหรือซึ่งกูเหมิงเนี่ยนะครับเขาก็ได้พบไปอีกว่าพระเอกของเรานั้นก็กำลังทำการเล่นงานพวกจักรพรรดิอยู่นั่นเองและพระเอกก็จัดการพวกมันอย่างเมามันเป็นอย่างมากและนั่นมันก็จึงได้ทำให้กูเหมิงเนี่ยนะครับเขาก็ได้คิดในใจไปอีกว่าข้าเนี่ยก็ไม่เสียแรงเลยจริงๆที่ข้านั้นได้ยอมมาเป็นลูกศิษย์ของชายผู้นี้ซึ่งวิชาดาบของพระเอกนั้นมันนะครับก็ได้ซัดพวกตัวโกงจนทะเลสาบนั้นมันก็ถึงกับต้องแบ่งแยกเป็นสองฝั่งเลยทีเดียวและพวกผู้อาวุโสจักรพรรดิเมื่อพวกมันนั้นก็ได้เห็นพลังของพระเอกของเราและพวกมันเนี่ยจึงมีความคิดที่จะทำการรีบวิ่งหนีไปแล้วนั่นเอง ซึ่งพระเอกจึงได้บอกกับพวกมันไปอีกว่าพวกเจ้านะคิดที่จะหนีตอนนี้อย่างนั้นหรือมันก็เป็นการสายเกินไปแล้วล่ะและพระเอกก็เลยได้ตามมันมาซัดกับพวกมันต่อแล้วก็จัดการทำการสังหารพวกมันไปแบบทีละคนสองคนและจากนั้นกูเหมิงจึงได้รีบวิ่งเข้ามาช่วยพระเอกเพื่อต่อสู้ไปอีกแรงหนึ่งจนทำให้พวกผู้อาวุโสตัวโกงนั้นพวกมันนั้นก็ถึงกับต้องพ่ายแพ้อย่างยับเยินและจากนั้นพระเอกก็ได้ทำการซัดวิชาดาบใส่ปรมาจารย์ตัวโกงคนสุดท้ายแต่มันนั้นก็ได้หันมาทำการใช้วิชาป้องกันการโจมตีของพระเอกเอาไว้ได้สำเร็จพร้อมกับได้บอกกับพระเอกไปอีกนะครับว่าข้านะก็ไม่ได้เป็นคนที่หมูตู่แบบที่เจ้าก็ได้คิดเอาไว้หรอกนะและข้าก็จะบอกเจ้าเอาไว้ให้ด้วยเพราะข้าผู้นี้นั้นก็เป็นถึงผู้ที่มีระดับพลังระดับจักรพรรดิเลยนะเฮ้ยซึ่งพระเอกเนี่ยจึงได้คิดในใจไปนะครับว่าระดับจักรพรรดิอย่างนั้นหรือข้าเนี่ยก็เคยเป็นมาเมื่อหลายร้อยปีก่อนแล้วเป็นมาก่อนหน้าเจ้าอีกยังไงล่ะและจากนั้นพระเอกของเราก็ได้ใช้วิชาวาร์ปเข้ามาโจมตีด้วยวิชาดาบขั้นสุดยอดและเพียงแค่ชั่วพริบตาเท่านั้นปรมาจารย์ตัวโกงเนี่ยมันนะครับก็ถึงกับต้องตายลงในที่สุดและจากนั้นพระเอกก็บอกไปว่าแค่การโจมตีเพียงแค่กระบวนท่าการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวของข้าเนี่ยเจ้านั้นก็ยังไม่สามารถต้านมันเอาไว้ได้อย่างนั้นหรือเจ้าน่ะหรอที่เป็นผู้ที่มีระดับพลังระดับจักรพรรดิและฉากต่อมาตัวโกงอีกคนนะครับผมมันนั้นก็ได้พูดกับกู่เหมิงไปนั่นเองอีกว่าเจ้าเองก็จงหลีกทางไปซะเพราะว่าเจ้าเนี่ยก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยไม่อย่างนั้นข้าก็จะฆ่าเจ้าทิ้งไปด้วยแต่ทว่าในที่สุดเนี่ยนะครับมันนั้นก็ได้โดนกู่เหมิงซัดมันจนร่วงลงไปกองกับพื้นและพระเอกก็ได้บอกกับกูเหมิงไปว่าจงอย่าเพิ่งฆ่ามันล่ะและจงจับตัวพวกมันเพื่อนำตัวกลับไปให้กับจักรพรรดิน้ำแข็งซะเพราะว่านางเนี่ยก็จะทำการไต่สวนเรื่องนี้ให้กับข้าเองว่าใครกันนะที่เป็นคนส่งพวกมันมาหาพวกเราเนี่ยแต่ทว่าทันใดนั่นเองมือสังหารของไอ้ตัวโกงมันนะครับก็ได้แอบทำการปาเข็มอาบยาพิษมาใส่ผู้อาวุโสเหล่านี้เพื่อเป็นการฆ่าปิดปากพวกเขาและจากนั้นร่างของปรมาจารย์ผู้อาวุโสพวกเขาก็ได้สลายหายไปในทันทีซึ่งพระเอกก็เลยได้บอกไปอีกว่านี่มันก็ไม่ใช่เข็มพิษแบบธรรมดาซะแล้วสิหลายคนที่มันทำเรื่องแบบนี้ได้เนี่ยมันนั้นก็ต้องการที่จะปกปิดร่องรอยของพวกมันอย่างแน่นอนและข้าเนี่ยก็จะต้องรีบจับตัวมันมาให้ได้ก่อนยังไงล่ะก่อนที่มันนั้นก็จะสามารถหนีไปได้สำเร็จนั่นเองซึ่งไอตัวโกงเนี่ยนะครับผมมันนั้นก็พยายามที่จะหนีไปจากพระเอกของเราแต่ทว่ามันก็ได้โดนวิชาดาบของพระเอกเข้าโจมตีและวิชานั้นมันก็ได้ตัดแขนของไอตัวโกงไปนั่นเองแต่ทว่ามันนั้นก็ยังไม่ตายอีกนะครับและจากนั้นมันจึงได้เร่งรีบใช้ของวิเศษบางอย่างออกมาเพื่อปามันกลับมาหาพระเอกก่อนที่มันนั้นก็จะได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับและมันก็ได้ทำการสุ่มโจมตีพระเอกของเรา ด้วยเข็มอาบยาพิษซึ่งพระเอกเนี่ยก็สามารถป้องกันเข็มนั้นเอาไว้ได้และจากนั้นเข็มมันก็ได้พุ่งไปโดนแขนของไอ้ตัวโกงเองและแขนนั่นมานะครับผมก็ได้สลายหายไปและจากนั้นพระเอกเขาก็จึงได้ตัดสินใจที่จะใช้เคล็ดวิชาบางอย่างก่อนที่พระเอกนั้นก็จะได้พบไปต่ออีกว่าตัวโกงมันก็ได้หายไป อย่างไร้วี่แววและไม่พบร่องรอยเลยแม้แต่นิดเดียวนั่นเองซึ่งแม้แต่วิชาการตรวจจับของพระเอกของเราก็ยังไม่สามารถหามันเจอได้ซึ่งกูเหมิงเขาก็เลยได้บอกไปอีกว่าแล้วทีนี้พวกเราเนี่ยจะเอายังไงกันต่อดีและพระเอกเขาจึงได้พูดไปว่าข้าขอเดาเลยนะว่าไอ้เจ้าผู้อาวุโสพวกนี้มันนั้นก็จะต้องถูกส่งมาโดยพวกอัจฉริยะทั้ง5คนจาก5สำนักใหญ่แน่เพราะว่าของวิเศษที่ไอ้เจ้าหมอนี่มันได้ใช้เนี่ยมันนั้นก็เป็นของที่คนธรรมดานั้นไม่สามารถมีครอบครองได้อย่างแน่นอนแต่เจ้าก็จงอย่าห่วงไปเลยเพราะว่าตอนนี้เจ้าก็ควรจะสนใจไปที่การฝึกฝนเคล็ดวิชาของเจ้ามันก็เพียงพอแล้วล่ะซึ่งพระเอกก็ทำการใช้พลังเพื่อเรียกอสูรนาคาให้ออกมานะครับเพื่อให้มันได้พาทั้งสองคนไปยังที่ไหนสักที่หนึ่งต่อซึ่งกูเหมิงเขาเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่กลัวความเร็วเป็นอย่างมากจนเขานั้นก็ถึงกับต้องทำหน้าเหวอเลยทีเดียวเพราะอสูรนาคาเนี่ยนะครับผมมันนั้นก็เร็วแบบสุดๆและจากนั้นฉากต่อมาและไอ้ตัวโกงเมื่อมันก็ได้รับรู้ข่าวเกี่ยวกับพระเอกของเราซึ่งชายคนนี้เขาก็จึงได้บอกไปอีกว่าท่านหัวหน้าตอนนี้เนี่ยข้าก็มีเรื่องด่วนที่ต้องมารีบแจ้งให้ท่านทราบว่าไอ้เจ้าซูชิงหยุนที่พวกเราได้ไปทำการลุมสกรรมมันผู้นั้นมาแต่ปรากฏว่ามันเนี่ยก็เป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าที่พวกเราคิดเอาไว้มากเลยและพวกผู้อาวุโสที่มีพลังอยู่ในขั้นจักรพรรดิที่พวกเรานั้นได้ส่งไปเนี่ยพวกเขานั้นก็ล้วนแล้วแต่ถูกฆ่าตายกันหมดแถมก็ได้ถูกไอ้เจ้าซูชิงหยุนมันนั้นได้ทำการกำจัดทิ้งไปอย่างง่ายดายอีกด้วยแต่ถึงอย่างนั้นข้าเนี่ยก็ได้จัดการเก็บกวาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมันก็ไม่เหลือร่องรอยให้พวกมันนั้นก็สามารถตามรอยมาเจอตัวของนายท่านได้อย่างแน่นอนเลยล่ะโดยเฉพาะแขนของข้าที่ได้หลุดไปข้าเนี่ยก็ได้ทำการใช้เข็มยาพิษทำลายมันทิ้งไปแล้วด้วยและตัวโกงมันก็จึงได้บอกต่อว่าดีมากเลยละแล้วไอ้เจ้าซูชิงหยุนเนี่ยที่มีระดับพลังแค่ขั้นหยินหยางเนี่ยนะน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากซะจริงและไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันก็สามารถสังหารมือสังหารของข้าได้เช่นไรกันอย่างนั้นหรือและเจ้าเนี่ยก็รีบๆไปพักฟื้นพลังก่อนและที่เหลือก็ให้ข้าผู้นี้เป็นคนจัดการมันต่อเองก็แล้วกันและจากนั้นนะครับฉากต่อมาพระเอกนั้นก็ได้ทำการพากูเหมิงมายังสถานที่แห่งหนึ่งนั่นเองพร้อมกับได้บอกกับกูเหมิงไปอีกว่านี่กูเหมิงข้าสามารถเชื่อใจเจ้าได้หรือไม่ซึ่งกูเหมิงนะครับจึงได้ตอบว่าแน่นอนเพราะท่านก็คือท่านหัวหน้าที่ข้านั้นก็จะไม่มีวัน ทรยศหักหลังท่านเด็ดขาดเลย และข้าเนี่ยก็ขอสาบานด้วยหัวใจของข้าผู้นี้ว่าข้าก็จะทำการภักดีกับท่านตลอดไป และถ้าหากว่าข้าจะขอทรยศเนี่ยข้าเนี่ยก็ขอตายด้วยการถูกปีศาจหัวใจจับกิน มันเป็นเช่นนั้นย่อมดีกว่า ซึ่งพระเอกนั้นก็เลยได้บอกไปเลยว่า ปีศาจหัวใจอย่างนั้นหรือมันนั้นก็เป็นปีศาจที่น่ากลัวเป็นอย่างมากเลยนะ และขนาดระดับมหาจักรพรรดิเนี่ยก็ยังเกรงกลัวมันเป็นอย่างมาก แต่ทว่าเจ้านั้นก็กลับกล้าที่จะสาบานด้วยปีศาจตนนั้นเลยอย่างนั้นหรือส่วนข้าเองเนี่ยก็มองเจ้าเป็นเหมือนพี่น้องของข้าด้วยเช่นกันน่ะนะ และเอาละเจ้าก็รีบไปนั่งตรงนั้นด้วยล่ะ และพระเอกนะครับก็ทำการใช้วิชาบางอย่างใส่ลูกศิษย์ของเขาไปนั่นเอง และจากนั้นมันก็ทำให้เขาได้โผล่มายังอีกมิติหนึ่ง และกูเหมิงเขาเนี่ยนะครับผมก็ได้พบเข้ากับผู้ถือครองดาบราชัน คนก่อนหน้าที่พระเอกได้เคยเจอกับเขามาก่อนหน้านี้นั่นเอง